โรงเรียนบ้านเหล่าหนองยาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ แปด ตำบลหนองทุ่ม อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ เปิดทำการสอนสองระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา ระดับก่อนประถมศึกษา ทำการสอนชั้นอนุบาลสองและชั้นอนุบาลสาม ระดับประถมศึกษา ทำการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน มีเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ห้า บ้านหนองยาง หมู่ที่แปด บ้านเหล่า หมู่ที่เก้า บ้านท่าแคนงาม และหมู่ที่สิบ บ้านมงคลพัฒนา โรงเรียนบ้านเหล่าหนองยาง มีพื้นที่ ยี่สิบแปด ไร่ สองงาน แปดสิบเอ็ด ตารางวา โรงเรียนบ้านเหล่าหนองยาง มีบุคลากรทั้งหมด สิบสอง คน ประกอบด้วย หนึ่ง นางอรุณีถนัดค้า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าหนองยาง สอง นายอัมพรด้วงสดี วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สาม นางวินิจชัยวาน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สี่ นายสิทธิพงษ์ชูน้ำคำ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ห้า นางพดุงด้วงสดี วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ หก นางอวยพรศรีสม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เจ็ด นางสาวอำไพแดงธรรมา ครูคศหนึ่ง แปด นางสาวนภัทรดาพลหงษ์ ครูคศหนึ่ง เก้า นางสาวบุรพรคุณวงศ์ ครูผู้ช่วย สิบ นายอนุวัฒน์ พันแพง ครูอัตราจ้าง สิบเอ็ด นางสาวพรพิมล ท้าวมะลิ ครูธุรการ และ สิบสอง นายวินัย ติวงศ์ นักการภารโรง
ด้านที่หนึ่ง สภาพแวดล้อมทั่วไปของโรงเรียน บริเวณรั้ว ทางเข้า ถนนทางเดิน มีความสะอาด เรียบร้อย บริเวณโดยรอบของโรงเรียน มีความร่มรื่น สวยงาม มีแหล่งเรียนรู้หรือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักเรียน นอกจากนั้น สนามกีฬา สนามเด็กเล่น อาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องปฏิบัติการ ห้องพิเศษต่างๆ ห้องสำนักงาน ห้องพักครู โรงอาหาร ห้องเก็บของ ห้องผู้บริหารโรงเรียน ตลอดจนห้องพยาบาล มีความสะอาดและตกแต่งด้วยความสวยงาม เพื่อให้นักเรียนได้พร้อมใช้ตลอดเวลา
ด้านที่สอง ห้องเรียน ห้องเรียนแต่ละห้องเรียนมีป้ายชื่อชั้นเรียน ครูประจำชั้น สมาชิกร่วมชั้นเรียน มีการแสดงสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์จัดวางไว้อย่างถูกต้อง มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ มีมุมสำหรับเก็บอุปกรณ์ของนักเรียน เช่น แก้วน้ำ แปรงสีฟัน มีสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ที่พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา ภายในห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเท ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม และปลอดภัย การจัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียน จัดให้มีความเพียงพอต่อนักเรียนภายในห้องเรียนแต่ละห้อง โต๊ะ เก้าอี้ มีความสะอาดเรียบร้อย พร้อมเรียนอยู่เสมอ
ด้านที่สาม ห้องสมุด มุมหนังสือ โรงเรียนบ้านเหล่าหนองยางของเราได้จัดห้องสมุดให้มีความเหมาะสมกับจำนวนนักเรียนที่มาใช้บริการ ห้องสมุดของเราเป็นห้องสมุดที่สะอาด เป็นระเบียบ มีแสงสว่างที่เพียงพอ อากาศถ่ายเทสะดวก เอื้อต่อการอ่านและการเรียนรู้ จัดห้องสมุดได้อย่างมีมาตรฐาน มีหนังสือที่มีคุณภาพสำหรับการค้นคว้า ด้านที่สี่ บ้านพักครู บ้านพักครูของโรงเรียนบ้านเหล่าหนองยาง เป็นบ้านพักครูที่มีความสะอาด เป็นระเบียบ และสวยงาม สภาพบ้านพักครูไม่ชำรุดทรุดโทรม
ด้านที่ห้า ห้องน้ำ ห้องน้ำของโรงเรียนบ้านเหล่าหนองยาง เป็นห้องน้ำที่สะอาด เรียบร้อย สวยงาม ห้องน้ำมีการระบายอากาศ ไม่มีกลิ่นเหม็น และแสงสว่างที่เพียงพอ ห้องน้ำไม่ชำรุด อยู่ในสภาพดี สามารถใช้งานได้ สภาพท่อระบายน้ำ สิ่งปฏิกูล และถังเก็บน้ำไม่รั่วแตกหรือชำรุด นอกจากนั้น ห้องน้ำของโรงเรียนบ้านเหล่าหนองยาง ยังเป็นห้องน้ำแยกสำหรับชายหญิง โดยมีการติดป้ายหรือสัญลักษณ์ที่แสดงได้ชัดเจน